สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ก็เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูสถานการณ์ก่อนเนาะว่าตอนนี้สถานการณ์แต่ละท่านนะคะ พลังงานความรักวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คพลังงานตัวตนกันเนาะ เหมือนเดิม เอ็มขอสามใบนะคะ วันนี้มาแบบไม่พูดอะไรเยอะ อืม เอ่อ ไพ่ใบนี้มาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเหมือน ไพ่ใบนี้ก็ออกนะ กำลังอยู่ในช่วงของการคุ้น คุ้นคิด คุ้น <laughs> คุ้นคิดนะคะ กำลังอยู่ในเรื่อง อ่า อยู่ในช่วงของการคิด การตกผลึก วิเคราะห์อะไรบางอย่างในทิศทางในเรื่องของความรัก นะคะ เออ ทำไมอยู่ในช่วง อืม กำลังคิดที่จะสร้างอะไรร่วมกันอยู่หรือเปล่า เออ แต่วันนี้แบบไพ่ที่ใบที่สองเนาะ ค่อนข้างออก ขยายออกมาดีนะคะ กำลังอยู่ในการวางแผนของเกี่ยวกับในเรื่องของคนรักคู่รักของคุณก็ได้นะตอนนี้นะคะ กำลังอยู่ในช่วงของการตกผลึกการคิดที่จะ ร่วมสร้างร่วมทำอะไรด้วยกันก็ได้นะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อืม สังเกตการณ์ By the book เหรอ อ่า เอ็ม เอ็มมองว่าแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงจังหวะเวลาของการตัดสินใจการคิด แล้วก็เหมือน ดูสถานการณ์แวดล้อมก่อน เหมือนกำลังว่ากำลังจะคิดจะสร้างอะไรบางอย่างกับคู่ของคุณก็ได้ กับคนรักกับคู่นะคะ แต่ว่ายังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ การสังเกตว่ามันจะไปในทิศทางไหน มันจะมีในทิศทางที่มันจะเป็นไปได้ไหม ดูแล้วไม่ได้รีบร้อนที่จะแบบเร่งหรือลงมือทำอะไรให้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะคะ แต่มันมีการ อ่า มีการวางแผน มีการสังเกตเหมือนรอดูสถานการณ์ เพื่อจะให้สิ่งที่ทำอะค่ะ มันมีความแบบ อืม ปลอดภัยมากที่สุด มีปัญหาให้น้อยที่สุด อ่า เป็นในลักษณะแบบนี้นะ อาจจะหลายๆคนอาจจะกำลังจะทำอะไรกับคู่ก็ได้ หรือหลายๆคนถ้าเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ ก็เหมือนค่อยๆดู ค่อยๆวิเคราะห์พิจารณาตกผลึกไป นะคะ ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตที่การเข้ามาแล้ว จะเป็นคนที่แบบ เหมือนมีแนวโน้มในความคิดไปในทิศทางเดียวกัน ลุยกันไปข้างหน้าด้วยกัน แต่ไม่ได้รีบร้อนนะคะ เอ็มมองว่าเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไร เอ็มขอวางไว้ตรงนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวขอเช็คนะคะ พลังงานตัวตนของแต่ละท่านแต่ละคนที่เข้ามาวันนี้หน่อย ถ้าสถานการณ์ตรงก็ฟังกันต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านคลิปกันได้เลยนะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของแต่ละท่านหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะตอนนี้ สองเหรียญ การปรับภาวะสมดุลนะคะ การ balance balance ปรับภาวะสมดุล เด็กถือถ้วย เอ่อ ก็ดูว่ามีความสดใสนะคะ กำลัง balance ความคิดความรู้สึกนึกคิดอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณอยู่ ค่อนข้างมีความสดใสมีความเป็นตัวเองนะ นะคะ อืม เป็นคนมองการไกลวางแผนรอคอย ก็อย่างที่บอกว่าไพ่ค่อนข้างที่ อ่า ค่อนข้างจะไปตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะตอนนี้เหมือนกันนะ เหมือนคุณไม่ได้รีบร้อนนะคะ เหมือนคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆวางแผนในเรื่องของการประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่ณตอนนี้อะนะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวอาจกำลังจะมีอะไรเก่าๆได้วนกลับมาให้คุณได้ ได้ทำ ได้ลงมือทำด้วยนะคะ อืม แต่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีสติปัญญามากๆนะ สเตนขึ้นมานะคะ เป็นคนที่เวลาทำอะไรอะค่ะ จะเป็นคนวางแผนดี ใช้สติปัญญาในการจัดการปัญหาการควบคุมการวางแผนต่างๆนะคะ เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะนะ แต่ตัวภายนอกของคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ ภายนอกของคุณอาจจะดูสดใสนะคะ จะดูค่อนข้างอาจจะมีแบบมีความเป็นเด็กหรือมีความหน้าเด็กนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ อย่างที่บอกความเป็นสเตนขึ้นมา คุณเป็นคนที่แกร่งนะ เจอ อ่า เจอเหตุการณ์อะไรมามาก เจออะไรมาเยอะ เป็นคนที่มีสติปัญญา เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง มาด้วยตัวของคุณเอง จากประสบการณ์ชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นในเรื่องทิศทางของความรัก ดูคุณไม่ได้รีบร้อน คุณค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นะคะ อืม เอ็มมองว่าเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกัน ว่าแล้วพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในที่นี้หลายๆคนอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะ หรือถ้าไม่ใช่คนโสดนะคะ ก็ดูว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรร่วมกันกับคู่รักคนรักแต่ก็ไม่ได้รีบนะคะ เหมือน เหมือนค่อยๆวางแผน ค่อยๆดูไปในทิศทางของความรักว่าจะเป็นในทิศทางไหน ในรูปแบบไหน ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ถ้าเป็นคนโสดก็ดูว่าก็ไม่ได้รีบเช่นกัน ค่อยๆดูไปนะคะ ว่าใครที่จะเหมาะกับเรา เพราะว่าตามตามหน้าไพ่ที่เอ็มเห็นน่ะ อ่า by the book เนาะ การที่จะเข้า การที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณสักคน เหมือนคุณต้องการคนที่จะอยู่กับคนไปตลอดรอดฝั่งจนถึงบั้นปลายชีวิตอะค่ะ การที่จะมาอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นดูคุณแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะว่าใครที่เหมาะสม อ่ะแล้วเรามาดูสถานการณ์นะคะ ความรักนะของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้หน่อยนะคะ สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ The Chariot นะคะ King ถือถ้วย มีเกณฑ์ได้เจอคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้นะ โอ้ The M The Emperor ขึ้นมานะคะ สิบถ้วย ไม่ธรรมดาแฮะ อ่า พลังงานความรักนะคะ ถ้าใครโสดอยู่นะ มีเกณฑ์จะ คุณจะได้เจอใน ในรูปแบบที่คุณคาดหวังนะคะ เอ็มมองว่าคุณจะได้เจอในรูปแบบที่คุณคาดหวังนะ มองว่าเป็นคนทางไกลได้นะคะ เอ่อ เจอกันผ่านจากการเดินทาง หรือคนที่คุณเจออะค่ะ ค่อนข้างจะมีหน้าที่การงานตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อม อืม แต่ว่าการเจอกัน มันจะมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนนะคะ ห้าไม้เท้าขึ้นมา การเจอกันของคนคนนี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหา อาจจะมีคนไม่เห็นด้วย อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอดูต่อนะ ห้าเหรียญ สองถ้วย โอเค อืม ใต้สำรับเป็นหกดาบนะคะ อืม เอ็ม เอ็มมองพลังงานเป็นประมาณนี้นะ เอ็มมองว่าหลายๆคนนะคะ ไม่ได้รีบร้อนที่จะมีความรักเนาะ แต่เมื่อคุณได้เจอความรักอะ มองว่าจะเป็นความรักในแบบที่คุณคาดหวังนะ เป็นความรักที่แบบที่จะอยู่กันไป อ่า ที่จะอยู่กันไปเป็นครอบครัว แต่ว่าให้เห็นว่ามันมีเกณฑ์ของความ ความยากในความสัมพันธ์นี้พอสมควร อาจจะมีเรื่องของอยู่กันคนละที่คนละทางก็ได้นะคะ มี เพราะว่ามี มัน มันมีเรื่องของการเดินทาง อาจจะอยู่กันคนละที่ก็ได้ อ่า มันมีเรื่องของคนทางไกลเข้ามาให้เห็นเนาะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อ่า ค่อนข้างจะมีเรื่องของความวิตกกังวลพอสมควรเนาะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็การ อ่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันอาจจะแบบเหมือนเวลาคุณต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณอาจจะต้องต้องเผชิญด้วยตัวคุณเองคนเดียวก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าให้เห็นว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันด้วยความมันมีระยะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ อาจจะแบบแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะ เหมือนคุณทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องแบบ ต้องลงมือลงแรงด้วยตัวคุณเอง แต่ว่ามันจะอยู่กันเป็นในแบบครอบครัวนะคะ คนที่คุณคบอะค่ะ เขาอาจจะต้องทำงานอีกที่หนึ่ง คุณอาจจะต้องทำงานอีกที่หนึ่ง หรืออาจจะต้องอยู่คนละจังหวัดกัน ทำให้มันค่อนข้างจะมีความห่างไกลกันพอสมควรนะคะ แต่ว่าแล้วก็ อาจจะมีความวุ่นวายมีอุปสรรคเยอะเยอะสักนิดนึงนะคะ ความรักครั้งนี้ถึงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าที่มันจะลงตัวนะคะ หรือว่ามันอย่างที่บอกว่าถ้าใครถ้าใครไม่ได้ซีเรียสกับรักระยะทางไกล ถือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นในทิศทางที่ดี แต่ตามหน้าไพ่ให้เห็นแล้วว่า อืม เวลาที่คุณเดือดร้อน หรือเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณได้ในทันที เพราะเขามีหน้าที่การงานอะไรบางอย่างที่เขาก็จะต้องรับผิดชอบเช่นกัน อืม ประมาณนี้นะคะ แต่เอมมองว่ามันจะเป็นในรูปแบบที่เหมือนคนที่คุณตามหานะ เดี๋ยวมาดู ต่อหน่อย เดี๋ยวมาดูคำแนะนำนะคะ จากพี่ไพ่นะคะ ในเรื่องพลังงานความรักของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะ ถ้าใครยังไม่อ่าถ้าใครยังไม่มีแฟนเนาะ ถ้าใครยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ความสัมพันธ์คุณอาจจะได้เจอในลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับคนมีแฟนแล้วคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมันอยู่ระยะไกลกัน มันมีเกณฑ์จะต้องไปเดินทางไปหากันบ่อยๆ แล้วก็เวลาแบบเขา เวลาคุณแบบ เจ็บไข้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะด้วยความมันไกลกันนะคะ อาจจะไม่ได้สามารถที่จะเข้ามาดูแลคุณได้นะ ก็เป็นไปได้แบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะขอคำแนะนำจากพี่ไพ่เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยววันนี้เอ็มจะเปิดหกใบนะคำแนะนำ มีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ กับความสัมพันธ์ นะคะ ในพลังงานในวันนี้นะ ว้าว The Sun นะคะ แต่จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะ มันตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขให้กับคุณมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขกับคุณมากๆ หรือว่าเร็วๆนี้มีเกณฑ์จะมีน้องหรือเปล่า อืม The Hangman อ่ะ ขอดูต่อ อุ๊ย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  ไพ่ใบนี้ตอนแรกเอ็มจะหยิบอีกใบนะ แล้วมันดีดออกมานะคะ อะอะไรที่มันติดขัดติดชะงักถูกแขวนในความสัมพันธ์มานาน รู้สึกการมาหากันมันดูยากเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวอาจจะได้มาหากันบ่อยๆมากขึ้น มันจะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น เราก็ถ้าใครยังโสดอยู่ มีเกณฑ์จะอย่างที่บอกมีเกณฑ์ได้เจอคนไกลนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้มีเกณฑ์จะได้มาหากันนะ ให้ระวังความคิดมากคิดเยอะซะหน่อยนะคะอ่ะสามดาบขึ้นมาเนาะ ขอดูเพิ่มเติม หนึ่งเหรียญอ่ะ ให้ตกอีกหนึ่งใบ เตรียมเพจเอ็มเอาเลยนะคะ อ่ะเอ็มมองว่าเหมือนคำแนะนำอะค่ะ เหมือนให้คุณระวังในเรื่องของความคิดมากคิดเยอะ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของความคิดมากคิดเยอะ เอ่อ สำหรับพลังงานวันนี้ที่เข้ามา แน่นอนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณคุณต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริง ความสัมพันธ์ที่ ไปในทิศทางของการเปิดเผย ถ้าใครมาเล่นๆกับคุณนะคุณไม่เอาแน่นอน เพราะว่าตั้งแต่ by the book ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูแล้วแบบคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เวลาจะเอาใครเข้ามาในชีวิต จะมีการวางแผนมองในอนาคตในวันข้างหน้า ค่อนข้างจะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้รีบร้อนนะคะ คุณค่อนข้างจะพิจารณาในความสัมพันธ์ อ่า มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ถูกใจ มันอาจจะทำให้คุณต้องวิตกกังวล อันนี้ระมัดระวัง แล้วคุณอาจจะต้องไปแก้ปมอะไรบางอย่าง เพราะว่าสามดาบขึ้นมาเนาะ เป็นในเรื่องของจักระที่สี่ คุณอาจจะต้องไปแก้ปมอะไรบางอย่างเบื้องลึกของคุณนะคะ อาจจะเป็นปมในวัยเด็กก็ได้ ปมที่แบบว่า อาจจะได้รับความรัก หรือการที่ยังรักตัวเอง เติมเต็มตัวเองไม่ได้มากพอ เพราะว่า คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอเป็นความรักระยะไกลเนาะ เป็นคนที่อาจจะต้องอยู่กันคนละที่คนละทาง เมื่อเป็นครอบครัวกันแล้ว อาจจะต้องแยกย้ายกันไปทำงาน อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอาจจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ความวิตกกังวล ความคิดมากคิดเยอะ แต่ความสัมพันธ์นี้เอ็มบอกเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วเหมือนคุณได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องไปแก้ในเรื่องความคิดมากคิดเยอะ อาจจะต้องมีมุมมอง ที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะ ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้อยู่ในระยะที่มันแบบยืดยาวกันไปจนถึงบั้นปลายของชีวิต แล้วเราเอมมองว่า คุณทำได้แน่นอนนะ by the book ขึ้นมา คุณจะอยู่กันเป็นครอบครัว คุณจะอยู่กันจนไปถึงเป็นบั้นปลายของชีวิตของกันและกันนะคะ อ่ะแต่ระวังในเรื่องของความวิตกกังวล มันอาจจะเป็นปมฝังของคุณมาตั้งแต่ในวัยวัยเด็กก็ได้นะคะ ความกลัว ความกลัว ความฝัง ความ ความทุกข์ใจ ความผิดหวังที่มันเคยเกิดขึ้นมา อันเนี้ยอาจจะต้องไปเคลียร์กับตัวคุณเอง ตกผลึกกับตัวเองนะคะ พิจารณากับตัวเองนะ เมื่อถ้าคุณทำได้อะบอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะราบรื่นมากๆ เพราะด้วยเวลาความสัมพันธ์ที่มันไกลกันนะคะ แน่นอนมันจะมีความกลัวว่า เอ๊ะ เขาแบบ จะทำอะไรลับหลังเราไหม มีอะไรไหม มันจะมีความคิดมากคิดเยอะอยู่ในนั้นนะเนาะ เพราะว่า The Moon ก็ขึ้นนะคะ Hangman ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของความคิด ความวิตกกังวลจนเกินไป แล้วก็ปมอะไรบางอย่างในวัยเด็ก นะคะ แต่มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้น่าเป็นห่วงเลย นะ มันเป็นคน มันเป็นอะไรที่มันใช่และแน่นอน อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน อาจจะต้องเดินทาง แล้วก็เวลาอย่างที่บอกว่าเวลาคุณต้องการในจังหวะเวลาบางอย่างที่เวลาคุณต้องการเขามากๆเขาอาจจะไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณ อันเนี้ยแต่มองว่าอันเนี้ยคุณอาจจะต้องไปเคลียร์ปมในเรื่องนี้นะ นะคะ ก็ตอนนี้ต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วก็เคลียร์ในเรื่องพลังงานของความคิดมากคิดเยอะความวิตกกังวลนะจ๊ะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับพลังงานความรักในวันนี้นะ มองว่าคุณจะได้เจอคนที่ จะอยู่กับคุณไปจน วันสุดท้ายของชีวิตแหละ นะคะสำหรับใครที่อยากได้พลังงานแบบนี้นะก็น้อมรับกันไปเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเอ็มก็ขอไปก่อนนะ ถ้าใครฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดถูกใจ นะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอรักที่ดีรักที่ใช่รักที่ถูกต้องและรักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนค่ะ